เที่ยวหนึ่งวันขับรถพามากิน สิบ ร้านเด็ดในตำนานเมืองสุราษฎร์นะครับ ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ผมคัดมาให้แล้วแบบจัดเต็มกันเลย การเดินทางของเราในวันนี้นะครับจะใช้เป็น Isuzu Mu X โฉมใหม่ล่าสุดตัว อาร์ เอส นะครับที่ปรับโฉมใหม่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง พร้อมห้องโดยสารที่เน้นบรรยากาศสปอร์ตดูพรีเมียม เริ่มต้นเดินทางกันมาที่ร้านแรกเลยนะครับก๋วยจั๊บวีนัทที่เปิดมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีถึง สี่ สาขา จุดเด่นของที่นี่นะครับคงเป็นเรื่องความสะอาดของวัตถุดิบที่น้ำซุปเนี่ยไม่เข้มข้นมากทานง่ายแค่ปรุงหน่อยเนี่ยก็อร่อยลงตัวแล้วนะครับเราเดินทางกันต่อนะครับกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่ช่วยให้เราเดินทางแล้วก็ถอยจอดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะในซอยเล็กๆ มาถึงแล้วนะครับกับร้านลับที่ขายเพียงแค่เมนูเดียวเท่านั้นพระรามลงสงสีตองอ่อน กับร้านที่เปิดมายาวนานกว่า หกสิบ ปีกับเมนูจีนแต้จิ๋วโบราณนะครับที่ให้รสชาตินัวๆหวานๆมันๆเผ็ดๆเล็กน้อย บอกเลยว่าใครยังไม่เคยลองเนี่ยต้องแวะมาทานที่นี่กันนะครับเราเดินทางกันต่อนะครับโดยใช้ Android Auto ในรถทำให้การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นไม่นานเราก็ถึงร้านยกเข่งแล้วนะครับกับร้านที่ติดแกรมมากที่สุดในสุราษฎร์ใครมาเที่ยวสุราษฎร์เนี่ยต้องแวะมาเช็คอินร้านนี้เกือบทุกคน ทั้งความอร่อยนะครับระดับมิชลินไกด์ทำให้หลายคนเนี่ยเลือกที่จะมาทานร้านนี้เป็นตัวเลือกแรกๆใครยังไม่เคยลองเมนูผักบุ้งไต่ราวหรือว่าลงตรงนะครับต้องมาร้านนี้เลย ระหว่างทางนะครับเราแวะเอาของนะครับรุ่นใหม่เนี่ยมีระบบเปิดประตูหลังอัตโนมัติด้วยนะ ไม่ต้องกังวลเลยถ้าหากเราถือของมาเต็มมือเนี่ยก็สามารถจัดการได้ง่ายทีเดียว ไม่นานเราก็เดินทางมาถึงร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวพี่ดาวนะครับบอกเลยว่าอาหารเหนือในสุราษฎร์เนี่ยหายากจริง ๆ และที่ยากกว่านั้นนะครับก็คือรสชาติที่ถูกใจคนสุราษฎร์บอกเลยถ้าเป็นข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวต้องร้านนี้ครับหลังจากทานร้านนี้นะครับเราต้องออกจากซอยแคบๆนะครับไม่ต้องกังวลตัวรถเนี่ยครับมีระบบตรวจจับรถคันหลังพร้อมกล้องให้ทุกการเดินทางนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เราเดินทางมากันต่อนะครับกับร้านชะลอข้าวหมูแดงริมน้ำกับร้านในตำนานนะครับที่เปิดมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ต่อให้ไฟไหม้ไปรอบนึงก็เอาร้านนี้ไม่ลง กับร้านที่มีเมนูไม่มากนะครับแค่หมูแดงหมูกรอบและที่ทีเด็ดสำหรับผมเนี่ยก็คือกุนเชียง อยากให้ลองแวะมาชิมร้านนี้กันนะครับเราเดินทางมากันต่อนะครับกับร้านหน้าเตาถ่านทิพยรสตำนานที่อยู่คู่เมืองสุราษฎร์มากว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ร้านเนี่ยมีแค่ สอง เมนูหลักๆเท่านั้นนะครับก็คือราดหน้าแล้วก็ผัดซีอิ๊วที่หอมเตาถ่านมากๆชวนให้คนที่เดินผ่านนะครับต้องแวะหันกลับมาทานกันเลย ระหว่างทางนะครับเราก็ถ่ายคลิปกันมาตลอดเลย แต่ไม่ต้องกังวลนะครับทั้งคนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีช่องเสียบชาร์จแถมชาร์จไวซะด้วยนะ มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวสีไทยเราก็ได้กันมาหลายเปอร์แล้วนะครับกับบะหมี่เส้นแบนในตำนานหน้าวัดพระโยกกับเมนูแบบดั้งเดิมที่มีทั้งแห้งแล้วก็น้ำรสชาติจะออกไปทางหวานๆนะครับน้ำซุปรสชาติดีนะครับปรุงต่อได้ง่าย ออกจากที่นี่นะครับอยากจะให้คนอื่นช่วยขับเนี่ยก็สามารถปรับเบาะได้ง่ายนะครับเพราะว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้าล้วน ใช้เวลาปรับแต่งไม่นานนะเราก็ขับมาถึงร้านเกี๊ยวปลาสุราษฎร์บอกได้เลยว่าที่นี่คืออันดับหนึ่งของสุราษฎร์จริงๆกับรางวัลมิชลินไกด์ สองพันยี่สิบห้า ที่ปรุงออกมาหวานกำลังดีทานง่ายนะครับใครที่มาสุราษฎร์นะครับและอยากทานเกี๊ยวปลาเนี่ยแต่ไม่เคยลองชิมเลยต้องแวะมาร้านนี้ก่อนเลยนะครับระหว่างเดินทางไปร้านถัดไปนะครับเราก็ใช้ระบบล็อกเลนแล้วก็ Adaptive Cruise เป็นระบบช่วยขับนะครับที่ช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ในเมืองได้เป็นอย่างดีเลย ไม่นานเราก็ขับมาถึงร้านราดหน้าไข่หมึกป้าเล็กนะครับอีกหนึ่งร้านนะครับที่เปิดมาอย่างยาวนานกับเมนูที่ใครเห็นในรูปแล้วเนี่ยต้องแวะมาทานให้ได้สักครั้งกับเมนูราดหน้าไข่หมึกเตาถ่านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือผักบุ้งไต่ราว บอกเลยแค่ได้ถ่ายรูปเนี่ยก็ฟินละเดินทางกันต่อนะครับกับร้านนิวเลี้ยงฟ้าที่เปิดมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีกับเมนูแนะนำเนี่ยข้าวไก่อบเลยกับความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับและยังมีเมนูอื่นๆอีกทั้งหน้าเป็ดหมูกรอบหมูแดงขาหมูทานคู่กับแตงกวาดองบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ จากที่ผมได้ขับรถมาเป็น สิบ ร้านวันนี้บอกเลย Isuzu Mu X อาร์ เอส ขับง่ายขับสนุกเหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าที่ช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้น ผมเนี่ยใช้ตัวเก่ามาเป็น สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่โฉมปี สองพันสิบห้า ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนมาใช้รุ่นใหม่แล้วนะครับ แถมรุ่นนี้นะครับยังเป็นรถครอบครัวมีถึง เจ็ด ที่นั่งใช้งานได้หลากหลายนะครับเบาะหลังสามารถพับได้มีพื้นที่กว้างขวางนะครับเอาไว้เก็บของหรือสัมภาระในการเดินทางได้เป็นอย่างดี และผมยังไว้ใจความเก่าของระบบนะครับที่ไม่จุกจิกแม้จะผ่านเวลามาอย่างยาวนานนะครับเชื่อว่าหลายคนรู้ถึงคุณภาพของรถยี่ห้อนี้ รวมถึงบริการหลังการขายที่ดีด้วย ใครอยากมาลองชมตัวจริงหรือทดลองขับนะครับแวะมาได้ที่โชว์รูมทั้ง ห้า สาขานะครับสาขาบ้านดอนแถวโรงเรียนอาชีวะ สาขากม ห้า แถววัดประดู่และยังมีสาขาเวียงสะบ้านตาขุนและเกาะสมุยด้วยนะครับ